ไม่มาวะ เคออกอยู่ 3,800 26,000ต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องอย่างนี้ดิวะ จอยกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมยอดฮิตอีกเช่นเคยนะครับผมนั่นก็คือเกมสาวถ้ำกันนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าสาวถ้ำนี่คือตัวอะไรจ่ายยักษ์สุดจ่ายเบาสุดนะครับผม มาดูกันนะครับผมหุยหน้าทองเนี่ยจ่ายเยอะสุดนะครับผมตามมาด้วยหน้าแดงและชมพูและม่วง โอเคโอเค โอเคโอเคเริ่มหมดพลังแล้วตอนนี้เริ่มหมดพลังขอเติมพลังหน่อยละกันละ ขอเติมพลังด้วย bet 100หรือ bet 50 bet 50ก่อนละกัน ขอเติมพลังก่อนเลย ขอเติมพลังก่อนเบาๆ เบาๆหน้าน้ำเงินมาหน่อยดิ หน้าน้ำเงินไม่มาแต่มาแล้วนี่ไงเป้งสวย560 240มาเรื่อยๆอ่ะเอามาเรื่อยๆอ่ะ ก็มาเรื่อยๆอ่ะมาเรื่อยๆสวยงามดีครับอย่างนั้นนะ อุ้ยไหลไม่หยุดว่ะ โอ้โหไหลไม่หยุดจริงๆนี่แค่ bet 50นี่คือไหลแม่งไม่หยุดไหลแม่งไม่หยุด โอ้โห มาดิ หน้าม่วงมาอย่างนี้อีกแล้วก็หน้าน้ำเงินก็ต้องมาอย่างนี้อีก1,000เอาดิหน้าเขียวมาต่อเปล่า หน้าเขียวมาต่อก็3,000ดิ หน้า A ออกต่อ แล้วอย่างนี้ Y มา เต็มมัน แล้ว J ป่ะ J ป่ะ J มาอีกโอ้โห แล้ว K ออก 4,400มาแนวเดียวกันเมื่อกี้เลยครับ จะซื้อดีไหมซื้อดีป่ะไม่เอาดีกว่า หรือจะซื้อดีวะ จะซื้อดีป่ะวะ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันเดี๋ยวค่อยซื้อซื้อเลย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 ไป มาครับผม มาครับผม ไปแบบเทอร์โบเลยในนี้ครับผมในนี้ไปแบบเทอร์โบเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหผิดหวังเลยว่ะ อย่าให้ผิดหวัง 4,000 ละ อย่าให้ผิดหวัง อย่าให้ต้องผิดหวัง ไปกันต่อดีครับผม ไม่มาวะ เคออกอยู่ 3,800 26,000ต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องอย่างนี้ดิวะจอร์ด ไปครับผม ไปฮะรอบสุดท้ายไม่ออกเลยวะ เชื่อไม่ออกเลยวะไอ้41,000ว่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 ไปเบ็ด400เลย จบขอ2ทีพอ มาแล้วครับ360มาแล้วครับผมบายมา เคลียร์หน้าไปก่อนเอาหน้าใจเยอะมาแล้วเขียวออกไอ้เขียวออก 7,000 ไอ้ม่วงออกไอ้ม่วงไอ้ชมพูรอออกเลยไอ้ชมพูคูณ6ไอ้ชมพูคูณ6แล้ว204,000 204,000ไอ้ชมพูออกทีคือรู้เรื่อง นะครับผมก็พอเลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็ให้เล่นเกมมีสตินะครับผมนะครับอย่าให้เกมมาเล่นเรานะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันครับ See you goodbye.